กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบ้อสู่คู่สู่คนเนาะว่าสิเป็นทางในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สบายดีครูแม่พี่น้อง เธอ คือนี่กะ เจ็ด
แม่น้องค๊อปเตอร์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันมื้อนี้กันตอนเช้าๆเนาะอยู่เฮือนป้าคือเก่า หนาวคือเก่าอีกไอเตยสบายดีป้าลุงแน่ลูก
สวัสดี
สบายดี
นมมือชุบ
ย่า
สบายดีเด้อสบายดีป้าลุงจ้ะ
สบายดีป่าลุง
สวัสดีป้าดู
โดย หนาวจะลงมาเฮือนป้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่ามาสู่ป้าลงอ่า ตักบาตรทำบุญอยู่วัดคือเก่ามื้อนี้เป็นวันพระเนาะวันศีลใหญ่พี่น้องเอ้ย เตรียมมาแต่เช้าผมมาถ่าป้าอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงเจ็ดโมงเลยล่ะเนาะใกล้ได้ละคนกำลังลังมาพี่น้องเอ้ย ถ่ายจักหน่อยก่อนถ่าป้าแต่ง อันเครื่องลงบัตรลงวาเพิ่นแล้วก่อน แนวอยู่แนวกินกับบ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ย อันพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็ถามมาว่าลงวัดคือบ่เห็นมีแนวอยู่แนวกินเด้ว่าเนาะก็สิมีแต่อันนี้แหละมีข้าวต้มขนมเนาะ
อืมคือว่าแต่
หมักไหม้กับแบ่งลูกกินน้ำแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> มีน้ำมีหมักส้มหมักซอย อันนี้แหละ
แม่กินเนี่ย
แต่เอามันหวานนี่กินไม่ได้หรอก มีข้าวมีน้ำเลยเนาะ อ่า
แม่
ส่วนกับข้าวกับน้ำกับวันศีลใหญ่วันศีลอันนั้นเฮากะ
กินน้ำ แม่
เอาลงต่างหากอีกพี่น้องเอ้ยวันแบบ อันมีหยัง เป็นวันที่ แต่ห่อข้าวคนแหละเนาะแบบว่ามีแนวอยู่ได้กินบางคนก็ใช่บางคนก็ไม่ได้ใช่เนาะใช่ดุ ไป เบิ่งสิลงเบิ่งสวนหมักแตงก่อนไอเตอร์เอาหมักแตงมาใส่บาตรก่อนจังหมากปะมีบ่ เนาะ <laughs> เตอร์เพิ่นก็สิมาชูเอื้อยไปโรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ยลงมาพ่อแม่เลย
หมกแดงหางกระโปรงกะเรียบไปให้คือใจ
<laughs> เอาลงใส่บาตรน้ำเอาเฮ็ดบุญน้ำยังบ่ได้ปิดจักเทื่อใช่หายปิดหายใต้กินหมากนึงมื้อน่ะ สระผมได้อาบน้ำสระผมได้นี่นะหนาวใช่เนาะไปลงไปเบิ่งหมักแตงจ้ะมีบ่เด้อใดๆพี่น้องเอ้ยเอาลงปิดลงอันทำบุญน้ำแน่จักหน่อย บ่ไอ้ตาอันชิมก่อนเลยเอาลงให้ทุจ้าชิมน้ำบัดนี้เนาะ ไปลองเบิ่งไป ไปเถอะ อ่าเอื้อยยังก็กินข้าวจะหน่อยยังไปตอนนี้ก็ยังบ่ได้สวยปานใดเนาะจะหน่อยแม่ลงใส่บาตรแล้วก็ลูกก็ลงบัด อันลูกก็ไปโรงเรียนไปลงเบิ่งหมักแตงใช่ปะเบิ่งสิปะเป็นกองหลังเด้อพี่น้องเอ้ย ว่านี่ก็ไปลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำเนาะ โดย ไปมาเบิ่งหมักแตงก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ยพอได้ลงบัตร เฮ้ยเบิ่งดูได้บ่ พักกันยังบ่ได้โฮดซ้ำมื้อนี้เนาะ พูดแหละตอนแรงพูดแหละเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิ
ป้าแม่
ลงวัดก่อน
ลูกใหญ่นะ
โดย ยังโด
ลูกเหมือนใหญ่ใช่
ใหญ่เด้พอก่อนหาเรื่องมาตอนมันนั่นแน่โดย หาเรื่องมางามเด้อลงใส่บาตรน่ะเด้อ
แม่แม่
เกิดชนะนะบัดจากงามน่ะ
แม่สองอัน
<laughs> เฮ้ย
เนี่ย
หมากน้อยโดย
น่ะแม่หมาอันหมาน่ะมันยาวอยู่
ใช่ ไป
ตัวนี้หมาอ้วนด้วย
ไปยังลุงใหญ่นี่ เฮ็ดกินยังแต่เช้าแท้ เฮ็ดกินย่างเอาผักเอาหญ้าแต่เช้าแต่เช้าแท้
หาผักไปใส่
ผักก็งามงามพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยได้ใส่ลาบแซ่บผักหอมนะ
แก้วก่อน แก้วใส่แก้ว
เอ้าว่าได้ใส่แจ่วเนาะ
เอาตอนเช้า
สบายดีลุงใหญ่เฮา
จ้าจ้าสบายดี
โดย
ประกบว่าพ่อแต่เช้าซ้ำมันนี่
แต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย
อืมหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
หนาว
เอาผักก่อนไปใส่แก้ว
ว่าได้ใส่แจ่วเนาะใส่ลาบยังว่าไข่ดอก
เอาเลย เล่ากันจังว่ากันใหม่นะปีใหม่ก่อน
นี่ผักหอมก็งามใช่ปีใหม่
เออ
<laughs> กินแต่ตอนนี้เป็นยัง
บ่บ่ ปีใหม่จะเอาตัวนะ อันนี้กินแจ่วก่อน
ไหนแม่หมักงานจะ
กินจ้ำแจ่วจ้ำบังพริกไปก่อนดิ
อืมเด็ดเอาบ่นี่ดูดก
แม่แม่หมักงานจัง
เด็ดเอาก็ได้ช่อยเอาก็ได้ ถ้าโลกบัดดองเอ้ยนางผู้จังโลกเลย
โอ้
<laughs> ไปใส่ลาบงัวบัดรองพี่น้องเอ้ยน้องสาวเพิ่นสิมาเฮ็ดดองมัน
ปีใหม่บ่
ปีใหม่เนี่ยเนาะเดือนหน้านี่แหละ อ่าวันที่
มันสิบ่ออกดอกก่อนบ่
วันที่สั่งจังว่านี่แหละนะมันใหญ่เลยเนาะ โดยพักก่อนหาเบิ่งแตงก่อนจังหน่วยป้าเอ้ย
ญาติจะมันออกดอกก่อนแน่เพื่อฮอด
พอได้ปะ เพื่อฮอดอันเขามาติ เบิ่งเบิ่งหาหมุนหัวหมุนแค่แต่เช้าแต่เช้าก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้หมึกแตงกันยังบ่ใหญ่ปานใดนี่เนาะ โอ้นานใหญ่แท้อันนี้มันหนาววะ ไอ้เตอ ผู้โอ้ หมุนหัวก่อนพุ่นน่ะ ได้อยู่วะอันนี้มีแต่หมากน้อยๆพุ่นกรอมคำแคม
หนาวเลย
หมึกแตงกันหนาวคือกันแล้วลูกเอ้ย มันบ่อยากงามเนาะเพราะว่าตะกี้คือขึ้นอยู่บัดพอลมมาโดดบ่งามพี่น้องเอ้ยอันนี้นี่มามานี่แหละ ได้จักหน่วยได้พูดหน่วยสองหน่วยพอให้ป้าลงใส่น้ำแน่เบิ่งนี่ได้ดุ นี่พอได้
สองหน่วยแม่เป็นหน่วย
ลงใส่บาตรก่อนพี่น้องเลย นี่ได้หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยนี่ บ่งามปานใดนี่โอ้ย แตงปวดสารพิษวะเนาะ ธรรมชาติพี่น้องเลย อืม เลยนี่น่ะ ออกเลย ออกไว้แท้
ไงเด้
นี่
ไงไม่ได้
เอามาถือให้แม่เนี่ย หาใกล้สองหน่วย ปิด มาได้ไหม ฮะนี่อยู่มันหักยังบ่ใหญ่เนาะพุ่นน่ะมันกำลัง สีน่ะ หมากบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย ยังบ่ใหญ่แต่ก็สิปิดลง อันบัตรก่อนจักหน่วยลงใส่บาตรก่อนเนาะ โอ้ยนี่หน่วยนี่ก็ได้ พอดี พอดีจำแจ้วบ่ได้ต่ำ อ้าต้นนี้โรคแท้ไอเตอร์นี่เครือนี่มึงเนี่ย ย่างอยู่ผู้พี่น้องเลย เจ้าอยากบ่ลูกปิดกินไหมครับเจ้าอยากอ้าปิดเลย <laughs> นั่นน่ะหลายหน่วยช่ำตัวนี้ เนาะให้มันใหญ่ก่อนมันเขาจะปิดตาม
แม่งาน
จะปิดไปกินบ่หรือจะปิดให้แม่ใช้บาทนะ
ปิดให้เบใส่บะ
เออใช่ได้นะได้สามที่หน่วยแล้วหาปิดดีก่อนเด้อ เอาลองเอาเมื่อเพื่อป้าพร้อมลูกให้ป้าใส่น้ำให้ได้หน่วย โอเค
ไปหาสาหาซอยนี่
ติ
เจ๊
พอได้กินได้ทานพี่น้องเอ้ยปลูกกันเนาะไอเตอร์มาหุ้มมาไม่ลูกละ นี่ได้หน่วยเติบเลยเอา มาแม่ก็ดูอ่ะ นี่ เอ้ สองสี่ห้าเอาอีกหน่วยหนึ่งหกหน่วย บาทมีสามบาทสี่บาท เอามาหุบเอาพี่ดู ออกพุ่นออกทั้งพุ่น โอ้มากับเขามานำเลย ออกทั้งพุ่นลูกละ ไอแม่สิปิดอีกหน่วยหนึ่งโดย โดยไอตากับหมักแตงนะครับกินในเด้อเพิ่นน่ะ โอ้ยหมักแตง
แม่ต้มเนื้อนะแม่
กินได้เด้อเนาะบ่ได้ อันนั้น บ่ได้แต่อันบ่ได้ล่างกินได้เด้อเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังพี่น้องเอ้ยใส่แต่พุ่นขี้งัวเฮานี่แหละเนาะธรรมชาติ ปิดหน่อยไอ้ตาก่อนจากหน่วยโอ้ย
แม่มานี่เขาเล่นให้น้อง
บ่เล็ดกินยาดอกไอ้แม่ได้เลย
เอ้าเนี่ย
อ้าวไป ถือเอาพุ่นอ่ะอืมพอได้นี่นะได้หลายหน่วยเติบเลย บ่เอาถุงยางมาใช้กระซ้ำนี่ไปล่างมานี่ล่างนี่เอาลงใส่บาตร
ว้าวใหญ่หลาย
งามบ่แต่งไอ้เตอร์ป้าลุงสิล่ะ
มาบ้าหมดแดงน้องเตอร์ปลาลุง
เอ้ยบ่ยังบ่โทษซ้ำมาแรงมาโทษช่วยแม่เด้อเด้อเฮียนเด้อเด้อ
โดย
อืมเด้ยหมากน้อยมันก็มีพี่น้องไอ้พุ่นอ่ะ ไปถือเอาดูล่ะ ฮุบเอาไปพอแล้ว พอได้ใส่บาตรแล้วก็บัดนี้ก็เฮาสิเอา บาตรมัน
เอามาให้แล้ว
บาตรมันใหญ่เฮาก็สิปิดเมื่อตำบัดนี้เนาะ กินแน่ทานแน่แหละพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โอ้ ผู้หมากมัน คักเลยเตย ตำแก้วปอกๆดูนั่นก็ได้ ปลูกเองกินเองปลอดสารพิษพี่น้องไม่ได้มี ปุ๋ยมีอย่างเนาะแบบธรรมชาติเฮาปลูกเองเลย งามงาม ปลูก หมาก หมากก็งามอยู่ถ้า ใส่หืดใส่ยาคือสิงามเนี่ยเนาะ บูแต่เฮาก็ไม่ได้ใส่ไง ปล่อยแบบตามธรรมชาติเลย เฮาเฮ็ดเองกินเองพี่น้องเอ้ยไม่ได้ใส่ อันนั่นนี่ ใส่แต่ขี้ฝุ่นขี้เปื่อยพวก ถอบ่ได้ปลูกหลายเนาะ แดดช่องอยู่ นี่ผักกาดอันนี้ที่ลกออกไปแล้วก็ว่านไม้พี่น้องเอ้ยก็งามงามน่ะ สองรอบเลยเนาะนานหนึ่งได้กินสองเทื่อสามเทื่อเลย แต่มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ฮด ผักหอมแมงเติบบานไม้อีกอะ กำลังออกพี่น้องเอ้ยโดยเนาะนี่ก็ผักหอมโอ้ตะจะแม่นงามพี่น้องเอ้ยไผได้ใส่ลาบใส่ก้อยเนาะมาเอาเด้อเนาะแมงเตอร์ให้ฟรีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อบ่ได้แลกดอก บ่ได้ขายดอก แบ่งกันกินไผได้ก็มาเอาพุ่นน่ะ นี่ก็ผักบัว เป็นผักบัวผัก กาดผักหอม ผักบัวใส่ ตามแจ่ว เตอร์เอาไว้ล่างให้แม่เด้อลูกเด้อ ล่างให้แม่ลงวัดผู้อันนี้ก็ หมากเพิ่นก็ปั๊มอยู่ ผู้น่ะ คักพี่น้องเอ้ย รอให้มันใหญ่จักหน่อยนี่โอ้ยตำเนาะ ตำหมึกแตง ปิ้งชิ้นแห้ง นี่ผักบุ้งแมงเตอร์เด็ดไปอ่าใส่ให้เออครีมใส่ลวกมีพัดผักบุ้งเนี่ยพี่น้องเอ้ยผู้น่ะ งามซับโอ้ยผักหญ้าขาหุ่นเฮา ปลูกเองกินเองพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ ผักหอมผักบัวผักกาดเฮา ไปแมงเตอร์กะสิ ขึ้นเมื่อ ลงวัดลงว่าผู้ใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเข้าวัดทำบุญพาพี่พาน้องมา เอาบุญน้ำกันเด้อมื้อนี้เนาะวันพระวันศีลใหญ่วัน ศีลเพ่ง พี่น้องเอ้ยปิดหัวก่อน ฮะ สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะดูเอาแตงได้แล้วบ่ลูกละ พอน้องอะนะเออล่างแน่ดูเลยล่างหกเออล่างเอาไว้ อ่ะหน่วยนี่ ล่างให้ป้าเลยเด้อ เอามาให้แม่ ยาเลยโอ้ยว่าแต่ยา ยาเลย อ่ะให้ให้ไอเตอร์ล่างให้ไอเตอร์ล่างให้แม่ลงวัดตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยให้แม่ลงวัดเลย คนหลายเติบเลยได้ผู้ไปเดี๋ยวสิมาอัปเดตเบิ่งทางเฮือนทางซ่านให้พี่ให้น้องเบิ่งหรือว่าให้ทางพ่อกับแม่เพิ่นเบิ่งอีกรอบหนึงเด้อพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นก็ยังบ่ได้มามื้อนี้เนาะเพราะว่า เป็นวันพระแน่แล้วก็เพิ่นก็สิลงเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลคือกันแหละพี่น้องเอ้ย เลยแต่อีกมื้อนี้คือสิแล้วได้เนาะ อ่าทางในแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเดือแต่ทางนอกว่าแมงเตอร์ว่าสิมาปูข้างนอกนี่อีกรอบนึงแล้วก็อ่าเมื่อวานนี้พอดีปูนเบิดก็เลยสั่งปูนมาให้เพิ่นอีกเก้ากระสอบพี่น้องเอ้ย เนาะโอ้ รวมรวมแล้วก็เป็น สี่สิบสองตนปลายพุ่นเลยเนาะกับปูนแมงเตอร์เดือปูนเก่า แน่ปูนเก่ากะ สามศอกมันเดือเนาะก็เป็นเศร้าอันสี่สิบ สี่สิบปลายนี่พี่น้องเอ้ย ปูทางใน แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ อีกมื้อนี้ก็คือสิปูอ่าข้างนอกอีกมื้อนี้มื้ออื่นคือสิแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ ยังบ่ได้เสร็จบ่ได้ถูถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ้ายมาเบิ่งนะว่านะมานะแม่ว่าดูละ โดยบอกป้าลุงเด้อมาเบิ่ง อัปเดตทางเฮือนน้องต้าก่อนค่ะ โดยมาอัปเดตให้ทาง พ่อกับแม่ที่เพิ่นซอยมาให้เพิ่นได้เบิ่งพี่น้องไว้ว่าไปฮอดขั้นใดแล้วเนาะโดย นี่ อันนี้เป็นทางในห้องเพิ่นก็ได้หยอดยาแนวใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ โดย อันนั้นอันนั้นเป็นศพขบปลูกพี่น้องเอ้ย เอาไว้นี่เลย โอ้ หยอดยาแนวแล้วเรียบร้อย ห้องนี่เนาะ อ่าทางขอบมันแม่น้องเตอร์ว่าสิใส่ แบบแผ่นไม้นะพี่น้องไม้ สลาน่ะเนาะแต่ แม่เชื่อเพิ่นว่าบ่เผาเอามาใส่กะยา เพื่อเฮามีเงินมีคำอยากทาสีแต่ยันมันเปื้อนเพิ่นว่าก็เลย รอไปก่อนเนาะ พุ่นแหละถ้ามีเงินมีคำพุ่นแหละถ้า ส่งทาสีแล้วเรียบร้อยจังเอามาใส่ขอบมันเพิ่นว่ามันจังสีบ่ถึกมันจังบ่เปื้อนเพิ่นน่ะเนาะก็เลย อ่า รอถ้า พุ่นแหละถ้ามีเงินมีคำแล้วก็ทาสีทาหยังแล้วก่อนจังเอาขอบมาใส่เนาะ โดยปิดไว้ก่อนอัน โดยโด
เจ้าเป็นเรื่องอะไรกัน
นี่ สร้างเพิ่นก็
นี่เรื่องอะไร
อันนั้นอยู่พี่น้องละเอียดอยู่เนาะงานสร้างเพิ่นก็ได้ โอ้ อืม
โอ้แม่แม่ด้วยเหรอเอามาผูกท่านได้แล้ว
เอายังแล้วนะแล้วแต่ทางในเดี๋ยวก่อนยังเหลือทางนอกเพิ่นสิปูทางนอกให้อีก อันนี้ก็สิเป็นห้องอีกห้องนึง ทางห้องแม่นแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ สร้างเพิ่นก็มี อ่าหลายคนเนาะมีทั้งเบิดก็ห้าคนก็รวดเร็วอยู่เพิ่นก็ไวแน่อ่ะอ่ะดูอ่ะไม่เนี่ยปิดอ่ะจะหน่อยแต่งตัวไปเฮียนได้ล่ามแต่งให้แม่เรียบร้อยแล้วบ่ลูก โดยโอเคขอบใจ ไปโรงเรียนจังหน่อยด้วยนี่แต่ทางนี้เพิ่นยังบ่ได้หยอดยาแนวเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้
แม่นั่งมากันนะ
สิประมาณนี้
แม่ แม่ แม่
โดย
มากันนะ
นี่มา มาไอเตอร์ขอบบุญขอบคุณแม่ตู้อีกเทื่อหนึงแน่โดยที่แม่ตู้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้ อ่าขอบบุญขอบคุณแม่ตู้แน่ให้จับเจือให้จับเจือให้พ่อตู้แม่ตู้น่ะ
ขอบใจได้ไหมตู้พัดตู้ที่ผากเงินมาให้น้องเตอร์เฮ็ดเพื่อนเฮ็ดชาตินะขอให้ร่ำรวยขอให้มีสุขภาพดีแข็งแรงขอให้เหมือนยืนสุขภาพดีแข็งแรงหาเงินเก่งๆไปทางไหนก็มีแต่คนฮักคนแพงสุขภาพดีแข็ง
โดย โดย
แรงเด้
โดยปีใหม่ก็ให้อยู่ดีมีแฮงจ้ะดอก
อไปทางไหนก็ปลอดภัยเด้อให้อยู่ดีมีแรง
โชคหมานร่ำรวยปีใหม่เด้อ
ให้ ร่ำรวยปีใหม่เด้อสาธุสาธุ
โดยเนาะก่อนอื่นแมงเตอร์ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อกับแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะ ที่เพิ่นสุดช่วยมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย รวมทั้งค่าส่งค่าสร้างเนาะก็เป็นทางพ่อกับแม่เพิ่นออกให้เบิดพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีพ่อกับแม่อ่า มายื่นมือเข้ามาซอยมาสุดมาช่วยแต่มื้อนั้นก็คงสิบ่มีมื้อนี้แม่น้องเตอร์ก็เนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายขอให้พ่อกับแม่จง มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ร่ำให้รวยต่อไปภายหน้าเด้อไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อแบมือมาให้ได้แก้วมณีโทษโปรดหายอย่ามาพานมารหายอย่ามาเบียดเนียดอย่างใดอย่ามาใกล้ครอบครัวของพ่อกับแม่เด้อให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะโดยปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ สุขกายสบายใจร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เด้อพ่อเด้อเนาะขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่คอยให้กำลังใจและกดติดตามชมคลิปของแม่น้องเตอร์โดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยโดยที่สำคัญกับบ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์เนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสู่คู่สู่คน อ่ะก็สิประมาณนี้เนาะแม่น้องเตอร์ก็มาถ่ายอัปเดตให้ทางพี่ทางน้องหรือว่า เอฟ ซี หรือว่าทางพ่อใจดีแม่ใจดีเพิ่น ได้เบิ่งได้เห็นเนาะว่าอ่าเพิ่นปูกระเบื้องกะโลแล้วแล้วข้างในพี่น้องเอ้ยแต่ก็เดืออยู่อีกข้างนอกอีกมื้อนี้ก็คือสิแล้วบ่หรือใดแม่นมื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะผู้ ข้างนอกก็สิปูอยู่ อ่าไปประมาณหั่นพี่น้องเอ้ยแต่บันดงบันไดก็ ยังบ่ได้เว้านำเพิ่นอีกเทื่อนึงพุ่นแหละเนาะจังมาเฮ็ดหรือว่าสิเฮ็ดทางหน้าหรือมาเฮ็ดทางนี้พี่น้องเอ้ยแมงเตอร์ก็ยังบ่อันได้ บอกทางสร้างเพิ่นดอกยังบ่ได้แนะนำเพิ่นว่าสิเฮ็ดทางใดเนาะ ยังบ่ได้ปรึกษาเพิ่น โดย ไปซะพู้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องหรือว่าพา เอฟ ซี มาเอาบุญนำกันเด้อมื้อนี้เนาะ วันพระวันศีล เป็นวันเข้าเคารพบูชาพี่น้องเอ้ยศาสนาพุทธเฮา จังใดก็ อ่า มาเอาบุญนำกันเนาะ ทางคนกำลังลงมาหลายแล้วแม่น้องเตอร์ก็คือสิบ่ได้ถ่ายอยู่วัดอยู่ว่าเนาะ เพราะว่าคลิปนี้มันก็ยาวเกินแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ไอเตอร์ก็บ่ได้เอาน้ำมาหดต้นไม้ให้แม่เนาะมื้อแลงเพิ่นแหละสิหดผักหดหญ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ลมคือเก่าหนาวและดูแลสุขภาพกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงเป็นใยกันเนาะ ป้าซะแม่น้องเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละเนาะ เพราะว่าสิลงวัดลงวาแล้วลูกก็สิไปโรงร่ำโรงเรียนน่ะ มื้อแลงลงมาหดผักอีกใช้ป่าแล้วแล้วเดี๋ยวบ่ลูกใช้บักแตงเอาใส่ขันนะแม่ได้
ไปใส่คันให้ได้ใส่คัน
โดยขอบใจ ขอบใจเด้อ
เลย
โดยลาป้าลุงนะลูกเอ้ยไปโรงเรียนบ่ไปโรงเรียนบ่ได้ใส่เสื้อขาวบ่ หนาวพี่น้องเอ้ยเสื้อขาวกับเสื้อขาวแขนสั้นบ่มีเสื้อขาวแขนยาว ไป้าซะปะแม่เตอร์ก็สิขอลาลงแล้วเด้อเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สบายดีสบายดีเตอร์
สบายด
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
ี
เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะไป ไปแล้วลงวัดลงวาก่อนเด้อมันนี้สบายดี